ร้อยป่า โดยอรชร พันธ์บางกอก แห่งที่ สามร้อยสิบ
นี่ก็ถึงที่ลง
ตอนนี้ Laksamon มาอยู่หน้างานแล้วเด้อพี่น้องเด้อข้างหน้าเป็นฝายแอนสมอทบเด้อพี่น้อง เพื่อที่จะมาลงหินข้างๆนี่เป็นสวนพุทรานี่ค่ะต้นพุทราพุทรานมสด โอ้ยแต่สิลงไปไทยไกลลงบ่ได้ดอกพี่น้องน้ำขังคล้ายๆว่าเพิ่นปลูกอยู่ไร่นาไปจั่งซั้นแหมพี่น้องมันปลูกไร่นา
ขายมาปลูกให้หน้า
ปลูก
ให้หน้าบักหีดเป็นเกียน
ข้างหน้านี่เป็นฝายเด้อค่ะ เป็นฝายสมทบอยู่อ่าบ้านโพนตำบลคะเอาไอ้ตำบลบอ่าบ้านโพนบ่เหรอบ้านโพนอำเภอคำม่วง
แม่นตำบล
กาฬสินธุ์
ก็ตำบลบ้านโพนแล้ว
กำลังจะเข้าไปดำอุ้ยเละแท้น้อโอ้ย
โอ
เรียบร้อย
้ แล้วมันลื่นเนาะ
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยพี่น้อง <laughs> มันมันเมินทางมันจืดพี่น้องฝนมันตกก็เฮ็ดให้ทางมันจืดบัดทีนี้เราเป็นรถหนัก รถหินเนาะ
มันเป็นดินอะไรนะมันเลย
อันข้างหน้านี่มันเป็นดินดิน
ดินเหนียวดินเหนียว
ดินเหนียวเป็นดินเหนียวดินลื่นๆเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้องไปยาก โอ้ยเมื่อกี้ Laksamon ตกใจแม่นหยังเด้ทางข้างๆของ Laksamon เออไร่นา
ได้หนางานเร่งอยากได้แต่หินครับ แล้วแล้วครับหนาฝนนะ ก็เป็นแต่เอามาลุยครับ รู้อยู่ว่าผู้เจ้าอยากได้หินครับแต่ว่ามัน หนาฝนนะครับผู้เจ้าบ่สต็อกเนาะ บ่ลงทุนอีกเว้ย ถ้าลงทุนสต็อกไว้นั่นห้วย เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้เด้
อ้าย เว้ยทาง ข้างๆพี่น้องข้างๆอ่า <laughs> โอ้ยดูด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อด้านข้าง ด้านนี้สวนพุทรานมสดนะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าด้านข้างของ Laksamon แล้วทาง โอ้ยเนาะทางมันลื่นทางมันลื่น
พอเล็กตรงไป
อ้ายติดหยังล่ะที่นี่ มันดันได้บ่ อ้าย <laughs> อ้าย ถ้าสั่งหินช่วงบ่แม่นช่วงฝนตกคือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ อุ๊ยๆๆๆๆ โอ้ยบักหลา เอ่อมันว่าหยังเกาะ
บ่เบรกเบรกอิหยังบ่ทันได้เหยียบเบรกอยู่ เจ้าก็เว้าง่ายเนาะปานหมู่ข้อยเป็นแท็กแท็กเตอร์เว้ย
พ่อพ่อคนว่าพ่อนะ ด้านข้างพี่น้อง Laksamon กะวูบๆไปนำทางพี่สวนพุทราเด้อพี่น้อง เออ โอ้ยแม่ อยู่ดีๆกัปตันอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆเอ้า
ครับครับนำเลย เอาล่ะจับเร็วลูก ครับครับ
อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อเอ้ย นี่คือสวนพุทรานมสดพี่น้องกำลังออกดอกค่ะ มาถึงแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะสวนพุทรานมสดนะคะ อยู่ใกล้ๆที่ที่ที่ Laksamon เอาหินมาลงเด้ออยู่ใกล้ๆกับหน้างานนี่แหละค่ะ นี่ก็กำลังมันลงไปบ่ได้ค่ะ มันมันเลอะมัน มันแฉะไปหมดเลยค่ะ มันแบบว่ามันเป็นตมเด้อพี่น้องมันเป็นตม ก็เลยลงไปบ่ได้ทางทางมันเดินลำบาก นี่ค่ะ กำลังออกดอกพี่น้องแต่ว่าลักษมนบ่สามารถที่จะลงไปถ่ายไกลๆได้เนาะพี่น้องเนาะที่จริงก็อยากถ่ายไกลๆค่ะขอให้เป็นเอ่อ วันที่มันออกลูกคือคล้ายๆว่าออกผลผลิตก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลักษมนจะมาถ่ายเด้อจะเข้ามาในสวนเลยค่ะเพราะว่าลักษมนมีเบอร์ของสวนพุทราอยู่เด้อพี่น้องก็คงรอประมาณเดือนพฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
ไอ้